คำเตือนเนื้อหาในวิดีโอนี้อาจจะมีสปอยของอนิเมะ Blue Period 1-3 ตอนแรก เพื่อเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆนั้นสามารถตัดสินใจเลือกดูอนิเมะนี้ได้อย่างง่ายยิ่งขึ้น ก็ขอสวัสดีเพื่อนแฟนเมฟแฟน GartoonNew ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ก็อยู่ผมแต่คนเดิมเพิ่มเติมที่ GartoonNew อีกเช่นเคย ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวอนิเมะ Blue Period กันครับอนิเมะนี้เป็นอนิเมะสาย art เลยนะครับที่ไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาด โดยเฉพาะนะครับใครที่วาดรูปเก่งๆหรือก็คือมีหัวศิลป์ทางด้านนี้เนี่ยผมแนะนำเลยครับว่าอนิเมะเรื่องเนี้ยเหมาะควรค่าแก่การไปดูจริงๆอนิเมะเรื่องนี้นะครับเป็นอนิเมะแนวเกี่ยวกับศิลปะนะครับแล้วก็เป็นอนิเมะในปีนี้ด้วย Fall 2021 เนื้อเรื่องย่อนะครับจะเป็นยังไงเนี่ยมาฟังดูนะครับว่าเพื่อนๆจะชอบกันไหม เรื่องย่อจะพูดถึงเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่ายางูจิ เป็นเด็กที่มีดีหลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเรียนเก่งเข้าสังคมเป็น ใครๆต่างก็มองเขาว่าเนี่ยเขาเป็นเด็กที่เกเรนะ แต่ในทางกลับกันก็เป็นคนที่หัวดีด้วยเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้เกเรอันธพาลเสเพขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนๆเช่นกัน ยากุจินะครับเรียกได้ว่าสามารถเที่ยวกลางคืนได้ยันเช้าเลยนะ พอเช้าเสร็จเนี่ยพี่แกก็ไปเรียนต่อได้ เป็นที่รักของเพื่อนทุกคนเลย แล้วก็เป็นที่คาดหวังของอาจารย์ พ่อแม่เช่นกัน วันหนึ่งนะครับเขาได้ลืมบุหรี่เอาไว้ในห้องศิลปะ เพื่อที่จะได้มันมานะครับยากุจิเนี่ยจึงจะต้องไปที่โรงเรียนอีกครั้ง เมื่อยากุจินะครับไปที่ห้องศิลปะที่เขาลืมบุหรี่เอาไว้เนี่ยเขาก็ได้เจอกับภาพภาพหนึ่งครับที่สะกดเขาให้ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นน่ะเป็นวิเลย ดังนั้นนะครับมันก็เหมือนเป็นภาพที่ดึงยากุจิเนี่ยเข้าไปในภาพ ภาพนั้นนะครับทำให้ยากุจิเนี่ยเริ่มวาดภาพอย่างจริงจัง เพราะอาจารย์ในคาบศิลปะได้บอกกับเขาไว้นะครับว่า ศิลปะคือภาษาที่ไร้ตัวอักษร การจะบอกบางสิ่งบางอย่างกับใครสักคนโดยใช้แค่ภาพเนี่ยมันสามารถจะสื่อออกไปได้จริงๆนะสำหรับยางูจิเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยชื่อของเขามันก็ดีอยู่แล้วนี่ทำไมจะต้องขวนขวายเรื่องศิลปะด้วย ไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือเข้าสังคมเนี่ยเขาก็มีดีอยู่แล้ว แต่นะครับความรู้สึกของยางูจิเนี่ยที่ทำทุกอย่างได้ดีไปหมดเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเหมือนมีบางอย่างนี่ขาดหายไปครับ ดังนั้นครับยางูจิเนี่ยจึงเริ่มวาดภาพครับที่จะสื่อในสิ่งที่เขาอยากจะบอกออกไป มันก็คือทิวทัศน์ที่เขาเห็นในยามเช้านั่นเอง และมันก็สำเร็จครับ มีคนเข้าใจภาพวาดนั้นของเขา มันทำให้เขาดีใจมากเลยนะครับ นี่คือมันเป็นการบอกในสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับทุกคนว่าเขาเห็นอะไร สิ่งที่เขาจะสื่อออกไปเนี่ยมันสำเร็จครับ ยิ่งทำให้ยากุจินะครับมีความสนใจในการวาดภาพมากยิ่งขึ้น แต่ว่าค่าเล่าเรียนนะครับมันก็แพงมากเลยครับสำหรับสาขาศิลปะ ถ้าเข้าเอกชนนะครับพ่อแม่ของยางูจิเนี่ยคงส่งไม่ไหวอย่างแน่นอน ดังนั้นนะครับยางูจิรู้ดีครับว่าจะต้องเข้ารัฐบาลเท่านั้น แต่มันก็ยากที่สุดเช่นกันครับ เพราะว่าโอกาสที่จะสอบเข้าติดเนี่ยของรัฐบาลเนี่ยที่มีโอกาสแข่งขันกันเนี่ยมันคือ1ใน200ก็คือสัก200คนจะมีคนติดสัก1คนน่ะ เพราะว่ามันต้องแข่งขันกับเด็กซิ่วด้วย แล้วก็เด็กม.6 รุ่นเดียวกันด้วยเช่นกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งครับยากุจิเนี่ยอยู่ม.5 แล้ว แล้วก็เริ่มวาดภาพตอนอยู่ม.5 ด้วย ดังนั้นนะครับการเตรียมตัวของพี่แกเนี่ยจึงต้องหนักกว่าคนอื่นเลยด้วย ซึ่งแน่นอนเลยครับมหาลัยรัฐนะครับที่มีการแข่งขันสูงขนาดเนี่ยมันก็ยากที่สุดในญี่ปุ่น การจะเข้าได้นะครับยากุจิเนี่ยคิดว่ามันคงยากมาก แต่ยากุจิครับก็ตัดสินใจไปเลยครับว่าตัวเองเนี่ยจะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ครั้งนี้นะครับยากุจิเนี่ยจึงเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยใจเต้นแปลกๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ายากุจิเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีชีวิตอยู่อีกครั้งหนึ่ง แล้วเส้นทางสู่มหาลัยศิลปะของยากุจินะครับก็เริ่มขึ้น ยากุจินะครับจะได้เจอกับเราคนที่มีพรสวรรค์ในหลายๆด้าน และก็ได้เจอคนที่แปลกประหลาด แล้วก็มีความคิดที่เป็นศิลปะอาร์ตเยอะมาก แล้วก็ต้องเจอกับเรื่องราวหลายๆอย่างครับ ในการฝ่าฟันไปไม่ว่าจะเป็นการที่พ่อแม่ยอมรับไหมว่าจะให้เรียนสาขานี้ หรือคุณครูเนี่ยคัดค้าน ก็มีหลายอย่างครับ หลายๆปัจจัยเข้ามาปนเปนะครับทำให้เราเนี่ยจะได้เห็นรสชาติการใช้ชีวิตในก่อนเข้ามหาลัยของเด็กคนหนึ่งนะครับ สิ่งที่อนิเมะกำลังสื่อนะครับ มันเหมือนเรื่องจริงเลยนะ มันก็คือเหมือนเป็นชีวิตจริงๆที่เราต้องเตรียมสอบก่อนเข้ามหาลัยอะน้องคนไหนนะครับที่กำลังอยู่ 4 5 6 เนี่ยม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยน้องๆถ้าดูเรื่องเนี้ยน้องๆจะได้เห็นเลยว่าเฮ้ยมันกดดันจริงๆนะเว้ยเวลาก่อนจะเข้ามหาลัยอะแล้วยิ่งเป็นญี่ปุ่นด้วยแล้วอะมันยิ่งทวีความรุนแรงความกดดันเข้าอีกอะ ดังนั้นนะครับเรื่องนี้ผมขอแนะนำเลยว่าควรดูนะ สตูดิโอที่รับผิดชอบนะครับคือ Seven Arc ต้องบอกก่อนนะครับว่าสตูดิโอนี้ผมไม่ค่อยได้สะกิดใจกับเรื่องผลงานมากเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าจะเข้าตาก็เรื่องนี้เรื่องแรกละมั้ง ต้นฉบับนะครับก็มาจากมังงะครับมังงะในญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะออกประมาณนัก10เล่มได้แล้วมั้งแต่ว่าที่เห็นในพันทิปนี่รู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณ9เล่มแต่ตอนนี้ไม่รู้นะว่าออกมาถึง10เล่มหรือยัง แต่ว่าถ้าเกิดในไทยนะครับมังงะนะครับที่เห็นในอีบุ๊กนะครับก็จะมีทั้งหมด4เล่มด้วยกันจำนวนตอนนะครับที่ฉายในเป็นอนิเมะนะก็ยังไม่ได้ระบุจำนวนตอนออกมานะครับก็เลยยังไม่รู้ว่าจะจบกี่ตอนเนาะ เริ่มฉายครั้งแรกนะครับวันที่25กันยายนปี2021ที่ญี่ปุ่นนะ แล้วก็ลิขสิทธิ์นะครับที่ซื้อในไทยก็อย่าง Netflix ครับเอามาฉายเริ่มฉายในวันที่9ตุลานั่นเอง เอาละครับมาถึงความรู้สึกส่วนตัวของผมบ้างนะอนิเมะเรื่องนี้เอาจริงๆนะความรู้เรื่องศิลปะหรือสายอาร์ตที่นำเอามานำเสนอเนี่ยรู้สึกว่าน่าสนใจอย่างมากเลยงานภาพของอนิเมะนะครับก็ทำออกมาได้สวยดีนะ เพลงประกอบนะครับของอนิเมะเรื่องนี้ฟังแล้วติดหูมากจริงๆฟังแล้วแบบเฮ้ยแม่งใช่ว่ะที่น่าสนใจเลยนะครับก็คือเนื้อหาเนี่ยแหละครับถ้าพูดถึงต้นฉบับอย่างมังงะที่เป็นต้นฉบับนะต้นฉบับเนี่ยทำออกมาได้น่าสนใจครับพระเอกอย่างยางูจิเนี่ยเป็นเด็กที่เจอในสิ่งที่ตัวเองชอบครั้งแรกอะแล้วก็เลือกเดินในเส้นทางนั้นอย่างสุดความสามารถและจะเลือกเรียนต่อในสาขานั้นด้วยมาเจอตอนอยู่ม.5 คิดดูดิ แม้ว่าทางที่เลือกนะครับมันจะเดิมพันด้วยความเสี่ยงที่มากเลยนะครับที่ว่าจะหาเลี้ยงตัวเองในอาชีพเนี้ยได้อย่างไง มันมีความกดดันนะครับของเด็กมหาลัยที่ต้องเจอครับ จะเลือกเรียนในสาขาที่มีโอกาสที่หางานทำได้สูงดีกว่าไหมหรือว่าจะเลือกในเส้นทางที่ตัวเองรักแต่มีความเสี่ยงสูงที่จะไม่สามารถหาเลี้ยงชีพได้เนี่ยแรงกดดันจากพ่อแม่นะครับก็มีส่วน พ่อแม่นะครับก็คาดหวังให้พระเอกนะครับเลือกเรียนในมหาลัยที่มีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงอย่างมหาลัยรัฐอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็คาดหวังอีกนะครับให้เลือกสาขาที่มีโอกาสที่หางานทำได้สูงแล้วก็คาดหวังนะครับให้เลือกสาขาที่สามารถหางานทำได้ในอนาคตยิ่งได้ยิ่งดีความกดดันเหล่านี้นะครับที่เป็นตัวผลักดันครับว่าเฮ้ยมันกดดันให้พระเอกต้องเลือกอะครับระหว่างที่สิ่งที่ชอบกับสิ่งที่ใช่นี่ยังไม่รวมความผิดหวังในเรื่องต่างๆนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าพระเอกเลือกไปในเส้นทางของศิลปะ ในการพัฒนาฝีมือครับบางครั้งก็ต้องเจอทางตันครับ บางครั้งก็ต้องคิดว่าตัวเองเนี่ยไร้ความสามารถในการวาดรูปหรือแม้แต่ว่าต้องเจอคู่แข่งที่เก่งมากๆที่มีทั้งพรสวรรค์หรือคนที่มีประสบการณ์มากกว่าอย่างเด็กซิ่วที่น่ากลัวกว่าเลยนะครับนั่นก็คือไหนจะเรื่องความรักในมหาลัยอย่างเงี้ยครับชีวิตนะครับมันมีหลายอย่างที่ต้องเข้ามาปนเปครับ จริงๆนะครับที่จริงมันก็คงไม่ได้เน้นเป็นเรื่องความรักหรอกแต่ว่าผมคิดว่ามันก็คงจะมีบ้างแหละ สำหรับตัวผมนะครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความรักของพระเอกผมก็เชียร์ริวจินะที่มันเป็นชายแต่งหญิงอะ่ะเฮ้ยคือผมไม่ได้ใส่นะเว้ยแต่ว่ารู้สึกแม่งน่ารักมากและอีกคนหนึ่งที่ผมเชียร์ครับคือรุ่นพี่โมริซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ทำให้พระเอกเนี่ยมาวาดภาพของพี่แกเนี่ยคือแบบสะกดพระเอกเอาไว้ได้หลายครั้งมากเอาเป็นว่าถ้าได้ใครสักคนสองคนนี้ผมก็โอเคนะจริงๆสรุปนะครับผมขอสรุปรวมๆเลยนะครับก็คืออนิเมะเรื่องนี้ครับผมดูครั้งแรกอ่ะผมอินเลยนะเฮ้ยมันได้ว่ะเฮ้ย feeling มันได้อ่ะคือด้วยความที่ผมผ่านมหาลัยมาก่อนผมก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยมันใช่อ่ะมันมีความกดดันอย่างนี้จริงๆแล้วลองคิดดูนะครับถ้าเป็นในญี่ปุ่นนะครับที่มีความกดดันสูงอยู่แล้วอ่ะยิ่งทวีความรุนแรงถ้าเกิดในบ้านเรานี่ก็ยังไม่เท่าไหร่ใช่ปะล่ะก็ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า เราอ่ะถ้าดูอนิเมะเรื่องเนี้ยเราจะได้อินไปกับชีวิตของยางงูจิครับไม่ว่าจะดีใจเสียใจยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ขอเอาใจช่วยกับอนิเมะเรื่องนี้นะส่วนตัวคะแนนที่ผมให้นะครับก็คือ9เต็ม10ครับที่ให้นะครับเพราะว่าผมมีความประทับใจครั้งแรกครับก็คือดูไปครั้งแรกแล้วผมคิดว่าเฮ้ยเพลงแม่งใช่เลยภาพก็สวยแล้วเนื้อเรื่องของมันนะครับมันสะกดผมได้แป๊บหนึ่งอ่ะคือแบบเฮ้ยรู้สึกคล้อยตามเลยอ่ะจริงๆนี่แหละครับคือคะแนนที่ผมให้ แล้วสำหรับเพื่อนนะครับอนิเมะเรื่องเนี้ยคิดว่ายังไงครับให้กี่คะแนนดีคุณประทับใจอนิเมะเรื่องนี้ไหมและประทับใจยังไงครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ประทับใจเนี่ยคุณไม่ประทับใจเพราะอะไรก็เม้มบอกกันไม่ได้นะครับโอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ